สวัสดีค่ะแหม่มมานี่มาโคนี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ เดอะมาร์โคนี ริชเนส นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แยกเป็นสัดส่วน แล้วก็จอดรถภายในรั้วบ้านได้ สอง คันนะคะ บริเวณลักษณะของตัวบ้านจะเป็นสไตล์นอร์ดิกนะคะ มี terrace ขึ้นชั้นสองแบบนี้นะคะสำหรับชมวิวนะคะ ที่นี่จะเป็นพื้นที่ landscape นะคะ เป็นแบบว่าที่ลดหลั่น แนวเขานะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะก็จะเป็นโครงเหล็กนะคะกำลังเชื่อมต่ออยู่นะคะ แล้วก็มีประตูทางเข้าของคนเดินนะคะ แล้วก็มีประตูโรงจอดรถ แล้วก็มีประตูสำหรับทิ้งขยะนะคะ มีช่องขยะให้นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวรั้วของตัวบ้านนะคะ สูงมากๆนะคะ ด้านหน้า หนึ่งเมตร แปดสิบเซนติเมตร ด้านหลัง สองเมตรนะคะ แล้วก็ด้านหลังสุด สองเมตร สี่สิบเซนติเมตรนะคะ สูงมากๆค่ะ เนื่องจากว่าพื้นที่เป็น landscape นะคะ เราก็เลยเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะคะ ความมิดชิดนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ด้วยการทำกำแพงบ้านที่ยกสูงแบบนี้นะคะ ถนนโครงการกว้าง หก เมตรนะคะกำลังดำเนินการเทคอนกรีตนะคะ ด้านหน้านะคะ ลักษณะโทนสีของบ้านจะเป็นเทาเข้ม เทาอ่อนตัดขาวนะคะ ใครชอบโทนบ้านสีเทาๆแบบนี้นะคะ ก็ลองแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ บ้านเป็นสไตล์นอร์ดิกนะคะ แล้วก็มี terrace ขึ้นชั้นบนนะคะ มีบันไดวนครึ่งเสี้ยวพระจันทร์นะคะ ด้านหน้าบ้านเราทำรั้วสูงให้รอบบ้านเลย มีประตูคนเข้าด้วยนะคะ แล้วก็มีประตูโรงจอดรถ แล้วก็ปูกระเบื้องโรงจอดรถให้ แล้วก็ทำหลังคาโรงจอดรถแบบนี้ทำฝ้าให้ด้วยนะคะ ไฟดาวไลน์นะคะ แล้วก็ตรงขาโรงจอดรถเนี่ยเราเพิ่มช่องพื้นที่สำหรับเก็บวัสดุอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆให้ด้วยนะคะ มีพื้นที่จัดสวนนะคะ โดยรวมพื้นที่ของตัวบ้านอยู่ที่ ห้าสิบหก ตารางวานะคะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะคะ ตรงนี้บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ก็สามารถจัดสวนหย่อมทำสวนได้เลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เป็นส่วนของห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้ช่องหน้าต่างโปร่งแสงแบบนี้นะคะ มีแสงไฟส่องสว่างนะคะ สามารถเดินรอบตัวบ้านได้พื้นที่เหลือเยอะลูกค้าสามารถต่อเติมได้เลย หรือจัดสวนสวยๆกว้างๆได้เลยนะคะ ฟังก์ชันของตัวบ้านลงตัวมากๆ แล้วก็ด้านขวามือตรงนี้นะคะ มีบันไดครึ่งเสี้ยวพระจันทร์นะคะ ไม่ชัน สามารถเดินขึ้นไปด้านบนได้สบายๆ รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะคะสำหรับท่านใดที่มีน้ำหนักเยอะนะคะ แล้วก็มีความกังวลนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ มีความแข็งแรงรับน้ำหนักได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมสบายๆเลยนะคะ ขึ้นลงสะดวกค่ะ ไม่ชันนะคะ ตัวบันได แล้วก็สามารถเดินรอบตัวบ้านได้นะคะ ปูกระเบื้องโรงจอดรถให้เต็มแบบนี้เลยนะคะ โรงจอดรถทำให้ ทำฝ้าเรียบให้แบบนี้เลย ใส่ไฟดาวไลน์นะคะ ตัวกระจกของบ้านเนี่ยจะเป็นเขียวตัดแสงนะคะ กรอบสีดำนะคะ ทั้งหลังนะคะ บริเวณด้านข้างของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นกำแพงยาวแบบนี้เลย จะสังเกตเห็นได้ว่าด้านหลังเนี่ยกำแพงบ้านสูงมากๆถึงสองเมตรสี่สิบนะคะ เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัว ลักษณะตัวบ้านเนี่ยจะเป็นเชิงเขาลดหลั่นกันนะคะ บ้านหลังบนจะสูงกว่าหลังล่าง เพราะฉะนั้นเราทำกำแพงยกสูงเนี่ยสูงถึงบานหน้าต่างชั้นบน เพื่อเวลาหลังบ้านมองมาเนี่ยก็จะไม่เห็นการใช้ชีวิตภายในบ้านของบ้านอีกหนึ่งหลังที่อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านด้านข้าง ด้านข้างของตัวบ้านนะคะ โทนสีเทาเข้มเทาอ่อนตัดขาวแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดชื่นชอบก็แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมโครงการ The Marconi Richness ได้นะคะ อยู่ที่สาย สิบสาม ซอย สอง เชื่อมซอย สาม นะคะ นิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ อันนี้เราให้ดูตัวบันไดนะคะ บันไดขึ้นลงสะดวกมากๆค่ะ ไม่ชันนะคะ สำหรับลูกค้าบางท่านที่แบบ กลัวว่าบันไดจะชันนะคะ ลองเข้ามาเยี่ยมชมกันดูก่อน ลองมาขึ้นลงบันไดดูนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณใต้โรงจอดรถนะคะ โรงจอดรถกว้างมาก สามารถจอดรถได้สองคันสบายๆแบบไม่ฟิตนะคะ สามารถเปิดประตูรถได้เลยนะคะ สองคันสบายๆ มีช่องเก็บของให้แบบนี้นะคะ นี่มีช่องเก็บของให้ทั้งหมดสามช่องด้วยกันนะคะ กระจกนะคะ กระจกของตัวบ้านนี่กว้างมากนะคะ สำหรับลูกค้าที่มีความกังวลในเรื่องของการขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ในการที่จะขนเข้าบ้านหลังนี้ โครงการ The Marconi Richness หมดกังวลได้เลย เนื่องจากว่าได้บานประตู แบบนี้เลยกว้างขวางมากๆ ไม่ต้องกังวลเลย ขนตู้สามบานเข้าสบายๆ เตียงแบบประกอบแล้วเข้าไปได้เลยนะคะ กว้างมากค่ะ ใส่บานเต็มให้เลยนะคะ อันนี้เป็นบริเวณพื้นที่ส่วนหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะคะ ก็จะเป็นพื้นแกรนิโต้ แบบนี้นะคะ ทั้งหลังเลยนะคะ มีมุ้งลวดให้นะคะ มีมุ้งลวดให้กระจกเป็นเขียวตัดแสงกรอบสีดำนะคะ เพิ่มลวดลายมินิมอลด้วยการตกแต่ง ลายกระจกแบบนี้นะคะ จะเป็นลายเส้นตัดนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของความแข็งแรงแล้วก็ ช่วยในเรื่องของความสวยงามนะคะ มีมุ้งลวดให้ แล้วก็ในส่วนของความปลอดภัยนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะมีในส่วนของเขาเรียก stop lock นะคะ เวลาเราอยู่ภายในบ้านเนี่ยเราก็สามารถล็อกกระจกแบบนี้ด้านในได้เลยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกบ้านเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ลักษณะภายในของตัวบ้านจะเป็นพื้นแกรนิโตแบบนี้นะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณห้องโถงของตัวบ้านนะคะ ห้องโถงก็กว้างมากค่ะลูกค้าสำหรับลูกค้านะคะ คือแต่ละคนความกว้างความแคบไม่เหมือนกัน ลูกค้าลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมในโครงการดูก่อนว่าแบบนี้กว้างเพียงพอสำหรับครอบครัวของเราหรือไม่นะคะ ลองเข้ามาเยี่ยมชมดูก่อนนะคะ ตัวฝ้านะคะเป็นฝ้าเรียบแต่งหลุมแบบนี้นะคะ ไฟดาวไลน์นะคะ มีโคมไฟระย้าให้หนึ่งชุดนะคะสำหรับห้องโถงนะคะ แล้วก็มีในส่วนของกระจกแบบนี้นะคะ สามารถตกแต่งเอาเฟอร์นิเจอร์เข้าทำห้องนั่งเล่นได้เลย ในส่วนของปลั๊กไฟนะคะ ก็อยู่ในส่วนของจุดนี้นะคะ จุด control ชุด control ไฟนะคะ สามารถติดตั้งแอร์ได้เลยทั้งสามห้องเครื่องทำน้ำอุ่นได้เลยนะคะ มีตัว ลูกไฟไว้ให้ครบเลยนะคะ สามารถต่อเชื่อมต่อได้เลยค่ะ อันนี้เป็นส่วนของผนังที่ เราต่อเมนสายไฟไว้ให้นะคะ สวิตช์ไฟปลั๊กไฟมีให้ครบรอบด้านนะคะ แล้วก็ถัดไปด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องครัวนะคะ ห้องครัวเนี่ยเราใส่กระจกให้กันกลิ่นนะคะ แยกเป็นสัดส่วนให้กับลูกค้าเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบครัวแบบนี้นะคะ ที่มีกระจกกั้นเวลาคุณแม่บ้านหรือคุณพ่อบ้านประกอบอาหาร ลูกๆนั่งเล่นหรือว่านั่งทำการบ้านอยู่ห้องโถงนะคะ ก็สามารถมองเห็นกันได้โดยที่กลิ่นไม่เข้ามารบกวนนะคะ ปิดเปิดได้เลยนะคะ ก็จะเป็นกระจกเขียวตัดแสงเหมือนกันนะคะ แล้วก็บานนี้ใหญ่มากๆนะคะ สามารถเอาตู้เย็นหรือเครื่องซักผ้าเข้าเนี่ยได้สบายๆไม่ยุ่งยาก เพราะว่าเป็นกระจกบานใหญ่นะคะ มีมุ้งลวดให้ด้วยเช่นเดียวกันกรณีแบบว่าเราไม่ได้ประกอบอาหารนะคะ ก็เอามุ้งลวดมาปิดกันได้กันยุงกัน สัตว์พวกแมลงอะไรอย่างนี้นะคะ แมลงสาบ แมลงหวี่แมลงวันนะคะ สามารถกันปิดนี้นะคะ แล้วก็ แถมในส่วนของเคาน์เตอร์ให้ด้วยนะคะ top เป็นแกรนิโตสีดำนะคะ แล้วก็ปิดบานด้วยด้านหน้านะคะ เป็นแกรนิโตลายหินอ่อนนะคะ มีตู้เก็บของให้ แล้วก็มีในส่วนของ hood ดูดควันนะคะ แบรนด์ฮาเฟเล่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีเตาแก๊สนะคะสองทิศทางอินฟราเรดนะคะ เป็นเตาแก๊สฝังตรงนี้นะคะ เดี๋ยวช่างจะทำการผ่าตรงนี้ ในเรื่องของปลั๊กไฟเราเดินสายปลั๊กไฟให้ครบเลยนะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่าปลั๊กไฟอยู่ตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวช่างจะปรับเปลี่ยนให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของหน้าต่างระบายอากาศนะคะสำหรับล้างจานหรือว่าใช้ฮูดดูดควันแล้วอาจจะแบบว่าประกอบอาหารเสร็จทำความสะอาดครัวจะให้มีการระบายหรือว่าในช่วงการทำความสะอาดนะคะ ก็สามารถเปิดหน้าต่างออกไปได้เลยนะคะ พื้นที่ของด้านหลังบ้านตรงนี้นะคะจะสังเกตเห็นว่าโอ้โห ตัวกำแพงเนี่ยค่ะออกมาคือสูงมากๆนะคะ คือเราดีไซน์ออกมาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้มีความเป็นส่วนตัวนะคะ สูงมากๆค่ะลูกค้าแล้วก็บริเวณด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็มีในส่วนของชานพักนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราปูกระเบื้องแกรนิโต้ให้ด้วยนะคะ เดินออกมาด้านนอกของตัวบ้านนะคะ ก็จะเห็นพื้นที่แบบนี้นะคะ อันนี้เราอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยสามารถต่อเติมห้องครัวไซส์ใหญ่ได้เลยถ้าลูกค้าแบบว่าอยากต่อตัวเอ่อต่อเติมสามารถเอา metal sheet เนี่ยต่อเติมมาตรง คานของกำแพงได้เลยนะคะเพราะกำแพงเราสูงมากๆนะคะ ลูกค้าเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับลูกค้าแล้วก็ตกแต่งนะคะ มิติของตัวบ้านด้วยการเสริมแต่งบัวกรอบหน้าต่าง แล้วก็บนล่างของตัวบ้านให้นะคะทำให้บ้านเนี่ยมีมิติของตัวบ้านเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ คือบัวเนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใส่แล้วน่าจะเราจะได้ความรู้สึกของมิติตัวบ้านที่ ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนั้นจะสังเกตเห็นว่ามีบล็อกไฟให้ด้วยนะคะ เผื่อลูกค้าแบบว่าตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถเสียบปลั๊กไฟตรงนั้นได้เลยนะคะ ปกติจะไม่มีนะคะ แต่ของเรามีให้นะคะ แล้วก็ใส่บัวตกแต่งให้เต็มพื้นที่แบบนี้เลยนะคะ รอบบ้านเลยค่ะทำให้บ้านเนี่ยมีมิติ มากยิ่งขึ้นนะคะ พื้นที่หลังบ้านก็กว้างข้างบ้านก็กว้างหน้าบ้านยิ่งกว้างไปใหญ่เลยนะคะ อันนี้เรามองมุมจากบริเวณด้านหลังทะลุไปยังด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของห้องครัวนะคะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดอยู่กันแบบสามคนหรือสี่คนเนี่ยจะไม่ต่อเติมห้องครัวก็ได้ เพราะว่าฟังก์ชันของตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างลงตัวอยู่แล้ว แล้วก็กว้างขวางนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ นิคมพัฒนาสาย สิบสาม ซอย สอง เชื่อมต่อซอย สาม นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย The Marconi Richness นะคะ ตอนนี้ก็เปิดจองพร้อมโอนแล้วนะคะ ส่วนห้องนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนหลักกันก่อนดีกว่า ห้องนี้นะคะจะเป็นส่วนของห้องนอน Master Bedroom นะคะ ความพิเศษก็คือจะได้ว่าฝ้า ฝ้าเพดานสูงโปร่งแบบนี้ สี่เมตรแปดสิบ นะคะ แล้วก็มีโคมไฟระย้าให้อีกหนึ่งโคมนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าโอ้โหท้องฟ้ามองไปชมวิวแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถจัดสวนด้านหน้า สามารถเปิดหน้าต่าง oversize บานใหญ่ได้เลยนะคะ ชมวิวได้แบบเต็มที่ทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ นี่มีหน้าต่างฝั่งนี้ให้ด้วยนะคะ ในเรื่องของฝ้าเนี่ยได้ความโปร่งของตัวอาคารนะคะ เห็นวิวท้องฟ้าแบบนี้เลยนะคะ กระจกสามารถเปิดได้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำของเราจะเป็นสีขาวนะคะ เป็นหินอ่อนนะคะ แล้วก็ตกแต่งลวดลายด้วยสีทองแบบนี้นะคะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้มีพื้นที่ built-in ในส่วนของช่องเก็บของให้ครบเลยนะคะ มีช่องเก็บของให้ ลูกค้าก็ไม่ไม่ต้องเจาะนะคะ เสี่ยงต่อการกระเบื้องแตกนะคะ แล้วก็มีในส่วนของช่องต่อเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นส่วนของห้องน้ำส่วนกลางนะคะ ก็ได้ลวดลายเดียวกันนะคะ ทั้งสองห้องนะคะ ติด จุดสำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นลักษณะลวดลายของห้องน้ำนะคะ ถัดไปจะเป็นส่วนของห้องนอนที่สองนะคะ ห้องนอนที่สองก็จะเป็นฝ้าเรียบไฟดาวไลน์แบบนี้นะคะ ทุกห้องเราจะเจาะช่องแอร์ร้อยสายไฟไว้ให้เรียบร้อย สามารถเชื่อมต่อท่อแอร์ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเดินลอยนะคะ ไม่ต้องเดินสายไฟลอยนะคะ ให้เกะกะสายตาลดความสวยงามของตัวบ้าน เราเดินไว้ให้แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ แล้วก็บานกระจกสามช่องทางแบบนี้เลยนะคะ พื้นเกนิโต้ทั้งหลังนะคะ แล้วก็มีคิ้วกันเปื้อนด้านล่างนะคะ ติดตั้งให้ด้วยพร้อมทั้งหลังค่ะ มีคิ้วกันเปื้อนให้ทั้งหลังแบบนี้นะคะ ด้านในนะคะจะเป็นโทนสีขาว off-white นะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าชอบโทนบ้านสีแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของความโปร่งเข้ามาแล้วก็จะรู้สึกไม่ทึบไม่อึดอัดนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนที่สามนะคะ ก็จะเป็นฝ้าเรียบแบบนี้นะคะ ไฟดาวไลน์ มีบานกระจกมีคิ้วกันเปื้อนให้ ความสูงนะคะ จากพื้นถึงฝ้าเนี่ยสูง สาม เมตรนะคะ ถ้าห้องโถงเนี่ยจะอยู่ที่ สาม เมตร สิบ เซนติเมตรนะคะ เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่ยกสูงมากๆ การที่ฝ้าสูงเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการระบายอากาศทำให้บ้านเนี่ย ลดพลังงานได้นะคะ คือบ้านจะมีความเย็นเพิ่มสูงขึ้นนะคะ การระบายอากาศดีมากขึ้น ก็ช่วยลดพลังงานไฟฟ้าได้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ชื่นชอบบ้านสไตล์นอร์ดิกแบบนี้ได้วิวแบบนี้ แล้วก็พิกัดทำเลอยู่สาย สิบสาม ซอย สอง เชื่อมต่อซอย สาม นิคมพัฒนานะคะ ก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้ แล้วก็ลักษณะเด่นของโครงการเราก็คือจะมีบันไดวนครึ่งเสี้ยวพระจันทร์แบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาได้เลยนะคะ ที่ชั้นสองของตัวบ้านนะคะ หรือว่าลูกค้าจะดีไซน์แต่งเป็นพื้นที่ทำออฟฟิศก็ได้นะคะ ชั้นบนแบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับคุณแม่บ้านนะคะ ที่แบบว่าอยากจะ เปิดประตูบานเล็กออกมาก็สามารถทำได้ เรามีบานประตูคนเดินเข้าออกให้ด้วยนะคะ จุดเด่นเลยนะคะสำหรับโครงการเรา หนึ่ง รั้วสูง สอง มีประตูเข้าออกได้ถึง สอง ช่องทาง คือประตูรถกับประตูคนเดินนะคะ สาม คือเราได้เทอเรสชั้นสอง มีบันไดให้ด้วยแบบนี้นะคะ บันไดครึ่งเสี้ยวพระจันทร์นะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นส่วนของโรงจอดรถเราปูกระเบื้องให้ แล้วก็ส่วนของบานประตูทางเข้าบ้านเรียกได้ว่าโอเพนมาก บานใหญ่มากนะคะ แล้วก็เราตกแต่งใส่บัวเนี่ยให้รอบหลังเพื่อให้บ้านมีมิตินะคะ แล้วก็ภายในห้องครัวเนี่ยเรากั้น กั้นแยก กันกลิ่นให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เวลาประกอบอาหารนะคะ ฝ้าเพดานเราสูงมากถึง สาม เมตรนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจบ้านสไตล์นี้นะคะ ก็ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้เลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ นะคะ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง นะคะ ทางเรามีบริการในการยื่นกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ มาไม่ถูกไม่เป็นไร ติดต่อกันเข้ามาทำเบอร์ที่แจ้งไว้หรือตามแคปชั่นที่แจ้งไว้นะคะ ทางเราจะดำเนินการส่งพิกัดให้ หรือว่าถ้าเกิดมีข้อสงสัยจุดไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ สามารถนัดเยี่ยมชมตัวอย่างบ้านตัวอย่างได้ หรือจะมาเยี่ยมชมเองก็ได้ เอาที่ลูกค้าสะดวกนะคะ เวลาไหนช่วงเวลาไหนก็สามารถเข้ามาดูได้ หรือจะให้ทางเราเข้ามา ดูแลในเรื่องของเอกสารวิเคราะห์เอกสารให้ก็วิเคราะห์ให้ฟรี ยื่นกู้ให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยินดีต้อนรับเซลล์ทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมงานกันทางเราให้ค่าคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ลองแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชม มีค่าแนะนำให้สำหรับการแนะนำเพื่อนเข้ามาซื้อบ้านกับโครงการเรานะคะ มีหลายๆส่วนนะคะที่ยังไม่ได้รีวิวให้ลูกค้าทราบสำหรับลูกค้าท่านใดอยากทราบว่าจุดไหนเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ทางเรายินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะคะ มีร่างกายที่แข็งแรง มีการเงินการงานที่สมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยขึ้นไปทุกท่านทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ